อ้าวอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ พอแดดเริ่มมาตอนนี้ก็8โมงนะครับเราก็มาเปิดสวิตช์ดูกัน กับ DC Direct ปั๊มชัก อะมอร์ฟัส 4แผงนะครับ ที่ใส่โบลมตัวนี้ออกเนี่ยปั๊มชักมันจะไม่เสียแรงอัดลม มันจะดูดเร็วนะฮะ พอน้ำขึ้นมาปุ๊บมันจะปล่อยลมปิดละ พอลมออกหมดปุ๊บปิดเลย น้ำขึ้นแล้ว นี่ฮะ นี่ฮะนี่พอเปิดน้ำปุ๊บ พอปิดนะ เห็นไหมฮะ ก็ ใช้งานมาแล้ว3วันก็โอเคนะ8โมงก็ทำงานได้ละ กับอะมอร์ฟัส4แผงอนุกรม5สตริงซึ่งใช้อยู่แล้วไฟมันเหลือนะครับ แรงดันไฟก็ตั้งแต่300กว่าโวลต์ขึ้นมาจนถึง360โวลต์ก็มาจ่ายให้กับสวิตชิ่งตัวนี้เป็นสวิตชิ่ง27โวลต์ผมปรับขึ้นไปอยู่ที่33ตอนนี้ แรงดันไฟก็ไม่ค่อยแรงนะครับช่วงเช้าอยู่ ก็จ่ายออกมาได้แค่3เบ็ดก็ทำงานได้ละ เดี๋ยวไปดูน้ำกันที่ปลายทาง อันนี้ปลายทางนะครับก็เป็น บ่อเลี้ยงปลาดุก เพิ่งจะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนชุดปลาดุก ก็ท่อ1นิ้วเลยห้ามลดนะ เพราะปั๊มชักไม่จำเป็นต้องลดคราวนี้ถ้าปิดนี่ปุ๊บมันก็จะส่งขึ้นไปข้างบนที่สวนบนนะครับ แต่เช้านี้เราเปิดก่อนเพื่อจะเติมน้ำ ให้บ่อให้เต็ม เพราะจะเทสน้ำลูกปลาก็จะเข้ามาอีกวันสองวันนี้